สะพานพระพุทธยอดฟ้ามีทางขึ้นลงทางฝั่งธนบุรีทางเดียวเป็นถนนสองเลน ส่วนฝั่งพระนครแยกทางขึ้นลงออกจากกัน ตรงส่วนที่เป็นทางโค้งบรรจบ เป็นที่ประดิษฐานพระปฐมบรมราชานุสรณ์ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช เบื้องหลังเป็นกำแพงหินอ่อน เบื้องหน้ามีเครื่องบูชาและน้ำพุสองข้าง ตอม่อสะพานเป็นเสาสูง ข้างละต้นรวมเป็นสี่ต้น มีลักษณะสอบขึ้นบน ภายในกลวงมีบันไดขึ้นไป ด้านบนสุดมีหน้าต่างกระจกสี่ทิศ ติดไฟไว้เป็นสัญญาณให้เรือที่จะผ่านสะพาน ที่โคนเสามีคำจารึกประวัติการสร้างสะพานอยู่ด้านหนึ่ง อีกด้านหนึ่งจารึกนามสะพาน และปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ปีที่เปิดพระปฐมบรมราชานุสรณ์ และสะพานพระพุทธยอดฟ้า กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย